วันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญทางศาสนาพุทธ สำหรับพุทธศาสนิกชนทุกนิกายทั่วโลก ทั้งเป็นวันหยุดราชการในหลายประเทศ และวันสำคัญในระดับนานาชาติตามข้อมติของสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ เพราะเป็นวันคล้ายวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญในศาสนาพุทธ3เหตุการณ์ คือ การประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานของพระโคดมพุทธเจ้า โดยทั้ง3เหตุการณ์ได้เกิดณวันขึ้น15ค่ำเดือน6หรือวันเพ็ญแห่งเดือนวิสาขะ ชาวพุทธจึงถือว่าเป็นวันที่รวมเกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ยิ่ง และเรียกการบูชานี้ว่า วิสาขบูชา ย่อมาจาก วิสาขปุรณมีบูชา แปลว่า การบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะ อันเป็นเดือนที่สองตามปฏิทินของอินเดีย ซึ่งตรงกับวันเพ็ญเดือน6ตามปฏิทินจันทรคติของไทย และมักตรงกับเดือนพฤษภาคมหรือมิถุนายน ตามปฏิทินจันทรคติของไทย โดยในประเทศไทย ถ้าปีใดมีเดือน8 2หน ก็เลื่อนไปทำในวันเพ็ญเดือน7แต่ประเทศอื่นที่นับถือพุทธศาสนาเถรวาท และไม่ถือคติตามปฏิทินจันทรคติไทย จะจัดพิธีวิสาขบูชา ในวันเพ็ญเดือน6แม้ในปีนั้นจะมีเดือน8 2หนตามปฏิทินจันทรคติไทยก็ตาม ส่วนในกลุ่มชาวพุทธมหายานบางนิกาย ที่นับถือทั้ง3เหตุการณ์นั้น เกิดในวันต่างกันไป จะมีการจัดพิธีวิสาขบูชาต่างวันกัน ตามความเชื่อในนิกายของตน ซึ่งไม่ตรงกับวันวิสาขบูชา ตามปฏิทินของชาวพุทธเถรวาท วิสาขบูชานั้นได้รับยกย่องจากพุทธศาสนิกชนทั่วโลก ให้เป็นวันสำคัญทางสากลโลก เนื่องจากเป็นวันที่บังเกิดเหตุการณ์สำคัญ3เหตุการณ์ ที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธเจ้า และจุดเริ่มต้นของศาสนาพุทธ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดได้เกิดขึ้นเมื่อ 2,500 กว่าปีก่อน ณ ดินแดนที่เรียกว่า ชมพูทวีปในสมัยพุทธกาล โดยเหตุการณ์แรก เมื่อ 80 ปีก่อนพุทธศักราช เป็นวันประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ ณ ใต้ร่มสาลพฤกษ์ในพระราชอุทยานลุมพินีวัน อยู่ในเขตประเทศเนปาลในปัจจุบัน และเหตุการณ์ต่อมาเมื่อ 45 ปีก่อนพุทธศักราช เป็นวันที่เจ้าชายสิทธัตถะได้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณ ตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ ใต้ร่มโพธิพฤกษ์ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ตำบลอรุเวราเสนานิคม อยู่ในเขตประเทศอินเดียในปัจจุบัน และเหตุการณ์สุดท้าย เมื่อ1 ปีก่อนพุทธศักราช เป็นวันดับขันธ์ปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ ใต้ร่มสารพฤกษ์ ในสารวโนทยาน พระราชอุทยานของพระเจ้ามัลละ เมืองกุสินารา อยู่ในเขตประเทศอินเดียในปัจจุบัน โดยเหตุการณ์ทั้งหมดล้วนเกิดตรงกับวันเพ็ญเดือน 6 หรือเดือนวิสาขบูชานี้ทั้งสิ้น ชาวพุทธจึงนับว่าวันเพ็ญเดือน 6 นี้ เป็นวันที่รวมวันคล้ายวันเกิดเหตุการณ์สำคัญต่างๆของพระพุทธเจ้าไว้มากที่สุด และได้นิยมประกอบพิธีบำเพ็ญบุญกุศล และประกอบพิธีพุทธบูชาต่างๆ เพื่อเป็นการสักการะรำลึกถึงแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสืบมาจนปัจจุบัน วิสาขบูชามีการนับถือปฏิบัติกันในหลายประเทศที่นับถือศาสนาพุทธ ทั้งมหายานและเถรวาททุกนิกายมาช้านาน ในบางประเทศเรียกพิธีนี้ว่า พุทธชยันตี ประเทศที่ยกย่องให้วันวิสาขบูชาเป็นวันหยุด เช่น ประเทศอินเดีย ประเทศไทย ประเทศพม่า ประเทศศรีลังกา สิงคโปร์ และอินโดนีเซียเป็นต้น ส่วนใหญ่เป็นประเทศที่มีสัดส่วนประชากรที่นับถือศาสนาพุทธ นิกายเถรวาทมากที่สุด ในฝ่ายของประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาเถรวาทในปัจจุบัน ส่วนใหญ่ได้รับคติจากการปฏิบัติในวันวิสาขบูชามาจากศรีลังกา ในประเทศไทยปรากฏหลักฐานว่ามีการจัดพิธีวันวิสาขบูชามาตั้งแต่สมัยสุโขทัย วันวิสาขบูชาถือได้ว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาสากล เพราะชาวพุทธทุกนิกายจะพร้อมใจกันจัดพิธีพุทธบูชาในวันนี้พร้อมกันทั่วโลก ซึ่งไม่เหมือนวันมาฆบูชาและวันอาสาฬหบูชา ที่เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ที่นิยมนับถือกันเฉพาะในประเทศไทย ประเทศลาว และกัมพูชา และด้วยเหตุการณ์นี้ ประชุมใหญ่สมัชชาแห่งสหประชาชาติ จึงยกย่องให้วันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญสากล ตามข้อมติสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติที่ 54/112 ลงวันที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2542 ปัจจุบันประเทศไทยได้ประกาศให้วันวิสาขบูชาเป็นวันหยุดราชการ โดยพุทธศาสนิกชนทั้ง ปัจจุบันประเทศไทยได้ประกาศให้วันวิสาขบูชาเป็นวันหยุดราชการ โดยพุทธศาสนิกชน ทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ พระสงฆ์ และประชาชน จะมีการประกอบพิธีต่างๆ เช่น การตักบาตร การฟังพระธรรมเทศนา การเวียนเทียน เป็นต้น เพื่อเป็นการบูชารำลึกถึงพระรัตนตรัย และเหตุการณ์สำคัญสามเหตุการณ์ดังกล่าว ถือได้ว่าเป็นวันคล้ายวันที่ประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ ผู้ซึ่งต่อมาได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงกอบไปด้วยพระบริสุทธิคุณ พระปัญญาคุณ ผู้ซึ่งได้ทรงสั่งสอนพระธรรมเทศนา ประกาศพระสัจธรรม คือความจริงของโลก แก่ปวงชนทั้งหลาย โดยพระมหากรุณาธิคุณ จวบจนทรงดับขันธปรินิพพานในวาระสุดท้าย